สวัสดีครับวันนี้เป็นหวยลาวนะครับของวันที่ ยี่สิบ ของวันนี้วันจันทร์ครับ ก็มี ก็มีเบิ้ลด้วยนะครับ ที่ผมให้ไปวันนี้แถมเบิ้ลไป <laughs> เผื่อมันออก แล้วก็มี สี่ ตัวตรง สาม ตัวตรง ให้พันร้อยครับวันนี้แล้วก็ สิบ หน่วยด้วย อ่าก็ ดูงวดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมาก็งวดที่ออก หนึ่ง สี่ ผมให้วิ่งหนึ่งนะครับ ก็ แล้วก็มา สี่เจ็ดสามครับสิบหน่วยก็โดนสามแต่ผมให้ตัววิ่งผิดไป งวดนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้ครับผม ผมให้สามตัวสองตัว แล้วก็พันร้อยพันร้อยน่าจะเป็นสิบหน่วยอ่าน่าจะเป็นสองตัวล่างนะครับ ให้สามครับ อ่าเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้นิ่งๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ